คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
ตำรับแรกเราจะใช้ใบมะยมมาทำเป็นกับข้าวดีไหมคุณผู้ชม เราจะทำแกงอ่อมซี่โครงหมูกับใบมะยม คงต้องเริ่มต้นด้วยการผัดน้ำพริกแกง ให้มันหอมหอม ก็ใช้น้ำมันนิวทริเบนเอมมาลเทลงไปเลย สวยงามดูมันๆ ส่วนน้ำพริกแกงอ่อมโอ้ยไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายหรอก เดี๋ยวนี้ใช้น้ำพริกแกงเผ็ดก็ได้ พร้อมกะทิเข้มข้นคุณผู้ชมก็เปิดเตา ฉีกซอง เสร็จแล้วก็จัดการเอาช้อน ล้วงออกมา ง่ายจะตายไม่ติดด้วยนะคุณผู้ชม ไหลปื๊ดไหลปื๊ดเลยเห็นไหมเนี่ย ข้างในก็มีน้ำมันนิดหน่อยเป็นน้ำมันจากกะทิเข้มข้น พอน้ำพริกแกงของเราเริ่มจะร้อนๆเราก็ใส่น้ำลงไป ทีละน้อยคุณผู้ชม พอผัดไปเรื่อยๆนะ กะทิที่ซ่อนอยู่มันจะออกมาแตกตัวฟู คุณผู้ชมจะเห็นว่าน้ำพริกแกงอู้ทำไมมันดูเยอะขึ้นนะ นี่แหละ เห็นไหม เนี่ยคุณผู้ชมผัดไปเรื่อยๆคุณผู้ชมจะเห็นว่าน้ำพริกแกงมาจากไหนเนี่ย มันก็เหมือนกับการเติมกะทิเวลาเราผัดเครื่องแกงของเรานั่นแหละแต่อันนี้เปลี่ยนเป็นเติมน้ำเพราะกะทิมันซ่อนอยู่ในนี้แล้ว กลิ่นหอมมากเลยเนี่ย เห็นไหมใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม เราจะได้แกงที่สีสันชวนรับประทานมาก และเป็นการผัดเครื่องแกงที่สุนทรีมาก เสร็จเรียบร้อยเราก็รอจนกระทั่งเดือดเห็นไหมแค่นี้น้ำพริกแกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะเป็นน้ำแกงซี่โครงหมูถ้าซื้อมาเสร็จแล้วหมูมันเหนียวคุณผู้ชมก็จัดการต้มซะก่อน แต่ถ้าหากได้ซี่โครงหมูอ่อนๆแล้วไม่เหนียวก็ใส่ลงไปต้มเลย ทีนี้ก็ไม่ทำอะไรแล้วนะคุณผู้ชม ปิดฝาเคี่ยวจนกระทั่งน้ำแกงมันงวดนิดนึงแล้วก็เพื่อให้เครื่องแกงเนี่ยซึมเข้าไปในกระดูกหมู เพราะฉะนั้นเราคงต้อง ล่ำลาซี่โครงหมูตอนนี้นะคุณผู้ชม
ไทยไทยของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย
เดี๋ยวเจอกันนะ ก็จัดการเปิดฝา เช็คดูซิ โอ้น่ารับประทานนะคุณผู้ชมดูสิ ปรุงรสซะหน่อยดีไหม น้ำมะขามเปียกเพราะว่าแกงอ่อมของเราจะออกเปรี้ยวๆนิดๆมันเป็นแกงที่ค่อนข้างแปลก ใบมะกรูดใส่ลงไป แล้วก็สุดท้ายพระเอกของเราใบมะยม ใส่ลงไป บางคนก็ชอบค้างคืนนะ แกงใบมะยมทิ้งข้ามคืนไว้ แต่สำหรับเราเราชอบกินวันนี้เลยแล้วว่ากลิ่นมันเขียวๆหน่อยๆ มันเป็นอะไรที่ ถูกโฉลกกับเรา แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบ แต่เราโอเคนะ ปิดไฟซะ โอเค เตรียมชาม คนกินไม่เป็นก็ดีสมน้ำหน้าฉันจะได้เก็บไว้กินเอง <laughs> อุ้ยมันเป็นเคล็ดลับของคนครัวจริงๆตักใส่ชาม คลาสสิกมากมีใบมะยมด้วยดูสินะ ทำไมฉันถึงได้โด่งดังมีชื่อเสียงเพราะฉันกินแกงใบมะยม โบราณเขาบอกว่าปลูกต้นมะยมก็ต้องปลูกไว้หน้าบ้านจะได้มีคนนิยม ฉันก็เลยต้องกินใบมะยมเยอะๆคนจะนิยมชมชื่น เข้าแถวรอเชียวคุณผู้ชม อีกหนึ่งแกงที่หารับประทานไม่ได้ง่ายๆในยุคปัจจุบันจริงป่ะ
อาหารไทยไทยของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com